สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว dtac ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ dtac Wow นะคะ รายการ dtac Wow นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญ Future Ready นะคะ มาเพื่อที่จะเล่านะคะ เรื่องราวนะคะ ที่เป็นเรื่องว้าวๆที่มีอยู่ใน dtac ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะคะ เราจะได้มาฟังกันว่ามุมมองดีๆของคน dtac เนี่ยคืออะไร ซึ่งในวันนี้นะคะจะเป็นตอนที่เราจะทำในเรื่องของ Beyond Connectivity ค่ะ บางคนอาจจะเคยได้ยินแล้วว่า Beyond Connectivity คืออะไร แต่บางคนก็อาจจะคืออะไรน่านึกไม่ออก ไม่เป็นไรนะคะ เรามี The Man ของเรื่อง Beyond Connectivity ต้องคนนี้เลยค่ะ เขาจะมาเล่าให้เราฟัง เดี๋ยวยังไงขอเรียนเชิญไปคุยกับผู้ชายคนนี้กันเลยค่ะ
Hello everyone. I'm here today to share a little bit more around how we have started this journey on Beyond Connectivity. So maybe let me take you back 3-4 years ago. We saw a very promising sign that Thai people has been very aggressively adopting digital. And as such, we have set a clear ambition within dtac to fast forward digital. This effort has resulted in dtac focusing on three key areas in Beyond Connectivity, namely gaming, protection, and financial services. And please allow me to introduce my team, Kun Bert and Kun Dream, who will share a lot more with you on some of these services. Thank you.
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณรีมแล้วก็คุณเบิร์ตแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ทางน้องดรีมน้องเบิร์ตขอบคุณมากๆที่วันนี้มาร่วมในรายการ พี่อยากรู้ว่าพวกเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งหรือมีบทบาทใน Beyond Connectivity ยังไง
จากที่ลิเลนพูดถึงเนาะว่า Beyond Connectivity เรามีทั้งหมด 3 แกน
ค่ะ
ผมมาจะดูในส่วน Financial Service and Platform หรือจริงๆ Official Name ที่เราเรียกกันใน dtac คือ Pay with dtac คุณแค่มีเบอร์
ค่ะ
dtac อะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ชำระค่าบริการ หรือไปซื้อสินค้าที่อยู่ในโลกดิจิทัลได้ เราก็ต้อง make sure ว่าไอ้
อืม
Pay with dtac ของเราเนี่ยพาลูกค้าไปเข้าถึงได้ทุกๆ segment ของ Digital Lifestyle ไม่ว่าจะเป็น
อืม
gaming เกมใหญ่ ๆ ทั้งหลาย Free Fire ROV PUBG Streaming Netflix WeTV Viu iQIYI แค่มีเบอร์มือถือก็ใช้ได้เลยไม่ต้องมีบัตรเครดิต
อื ม
ไม่ต้องมีบัตรเดบิต ไม่ต้องมา
อ๋อ
set up wallet
แล้วทางเบิร์ดนะคะบทบาทของเราในเรื่อง Beyond Connectivity เนี่ยเบิร์ดทำอะไรบ้างคะ
dtac มีบริการหลากหลายมากมายเลย หน้าที่หลักๆของเราคือการรวบรวมเอาบริการเหล่านั้นนะครับ มาไว้อยู่บน dtac App ได้อย่างง่ายดายสะดวก seamless ไร้รอยต่อมากที่สุด หรืออีกบริการหนึ่งคือบริการ dtac Save ถ้า User dtac App ต้องการที่จะใช้ dtac Save ไม่จำเป็นที่จะต้องโหลดแอปเพิ่ม เพราะเราได้เอาตัว dtac Save เนี่ยครับมา embedded หรือเอาไปใส่ไว้ในตัว dtac App แล้วเรียบร้อย User dtac App อยากใช้ dtac Save ใช้ได้เลยไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มครับ
อันนี้ดีมากเลยนะ เพราะว่าอย่างที่อื่นนะบางทีมันมีแอปเยอะแยะมากมาย มันสร้างความสับสนให้ลูกค้า เพลงประจำทีมนี้น่าจะเป็นทุกอย่างให้คุณแล้วป่ะเนี่ยคุยกับทุกคนเพื่อเป็นทุกอย่างให้ลูกค้าอ่ะหล่อมาก
ถูกครับ
ผลงานของทีมเราเนี่ยมันสร้าง Impact อะไรให้กับองค์กรกับลูกค้าบ้างคะ เอาใครตอบก่อนดี
เบิร์ดก่อนไหมเมื่อกี้พี่ก่อนละ
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
ยกให้
โอเค ก็ในมุมของ dtac App ตัวนี้ครับ หลังจากที่เราเปิดตัว
ค่ะ
dtac app เวอร์ชัน10 ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของเราเลยเนี่ย
อืม
เราก็ไม่ได้หวังเพียงแค่ว่าผู้ใช้งาน dtac app จะเพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่เราหวังไปมากกว่านั้นคือ ผู้ใช้งานที่เป็น Digital Active User ของ dtac จะต้องเพิ่มขึ้นมากด้วย แล้วณปัจจุบันเดือนนี้เรามีผู้ใช้งานดิจิตอลแล้ว7ล้าน6แสนคน ผู้ใช้งาน dtac ที่ยังไม่เคยเป็น Digital Active User ได้เข้ามาเป็น Digital Active User และได้สัมผัสกับ Digital Experience Digital Lifestyle ได้มากขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะผลักดันนำเสนอส่วนนี้ให้กับคนไทยทั่วถึงทั้งประเทศครับ
อืมค่ะแล้วฝั่งของทาง Pay via dtac อะคะ
เหมือนกันนะครับก็ ด้วยโจทย์ที่ว่าเราอยากให้ทุกคนเข้าถึง digital lifestyle ให้มากที่สุดเราเห็นว่าลูกค้าทุกคนทุกกลุ่ม
อื ม
segment ของเราเข้าถึงแม้กระทั่งอย่างลูกค้าพม่ากัมพูชา migrant เนี้ยก็ถือว่าเป็นฐานใหญ่ของเรา
อื ม
ฐานลูกค้าที่เข้าถึงบริการ digital lifestyle แบบนี้เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ถ้างั้นน่ะกลุ่มลูกค้าของเรามันก็ต้องมีกลุ่มหินๆที่เจาะยากไหม
คืออย่างที่เรารู้กันว่าไอ้ DOB หรือ Pay by dtac มันเป็น service ที่อยู่กับ dtac มาสักพักแล้ว 4-5 ปีแล้ว
ค่ะ
จริงๆ ของมันดีขนาดนี้ใช้ก็ง่ายกว่าปลอดภัยกว่า แล้วครอบคลุมมากเลยมากมายในทุกสายบริการถูกทำไมไม่ใช้
เราหล่อขนาดนี้ทำไมเขาไม่มา อา <laughs>
ก็พอมาลองมาคลุกคลีกับมันก็เห็นได้ว่าความเข้าใจของลูกค้าแหละหรือภาษาที่เราใช้หรือวิธีการที่เรา communicate หาลูกค้า
อืม
อาจจะยังไม่ตรงจุด เราเริ่มตั้งแต่การไปหาว่าเอ๊ะและไอ้ core proposition ไอ้จุดขายหลักของการบริการเนี้ย
อา
มันคืออะไรนะเราต้องหยิบสิ่งนี้เอามาบอกให้ลูกค้ารับรู้ แล้ววิธีการในการไปคุยกับลูกค้าก็อาจจะไม่
ค่ะ
ได้ใช้คำว่า Pay with dtac พูดกับเขาในสิ่งที่เขาใช้ อย่างเช่น Pay with dtac มันเอาไปใช้อะไรนะ เอาไปจ่ายค่า Netflix หรอเอาไปจ่ายค่าวิวไปจ่ายค่า VTV เราก็ไปเอาซีรีส์ดังๆ
อืม
หรือว่าเกมดังๆ item ดังๆ ในช่วงนั้นน่ะ
อะไรที่เขาแบบ
เข้าถึงอยู่แล้วเข้าใจเยอะใช้เขาใช้อยู่แล้วเงี้ยมาพ่วงกับ
เข้าใจอะอยู่ใกล้ตัวเขา อา
communication ของเรามาพ่วงกับแคมเปญสิทธิพิเศษที่เราทำอยู่สื่อสารไปหาเขาว่าเนี่ยถ้าคุณ
ค่ะ
อยากดูซีรีส์เรื่องนี้มาจ่ายได้นะผ่าน Pay with dtac
ก็คือใช้วิธีในการเข้าใจเขาก่อนแล้วเราก็ค่อยหาวิธีว่าเราจะเข้าถึงเขาได้ยังไงแล้วทางนี้อะคะ
ในมุมของ dtac App ก็เจอภูเขาลูกใหญ่ ๆ อยู่ 2 ลูกด้วยกัน ในการที่จะ
ค่ะ
develop ตัว dtac Application เวอร์ชัน10 ขึ้นมาเนี่ยครับ
ค่ะ
ซึ่งภูเขาลูกแรกเลยคือ เรามีการคิดใหม่ทำใหม่ define ใหม่ ที่จะช่วยในการผลักดันตัว dtac App ให้มันเกิดขึ้นมา ให้ทันภายในต้นปีที่ผ่านมา แล้วก็ภูเขาลูกที่ 2 หลังจากที่เราคิดใหม่ทำใหม่ define ใหม่ แล้วสิ่งที่เรามีคือบริการใหม่ ๆ ที่เรานำเสนอให้กับลูกค้า ลูกค้าก็คงจะ เอ๊ะ มันคืออะไรนะ มันไม่เข้าใจ การเอา service เหล่านี้ครับไปขึ้นอยู่บนหน้าจอที่ user มองเห็นเยอะที่สุด ให้เขาได้รู้จัก และเขาไปลองใช้
พี่รู้สึกว่าน้องสองคนเนี่ยน่าจะต้องมีทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับอนาคต ตอนเนี้ยถ้าเรามองว่าอนาคตที่มันยังมีความไม่แน่นอนอยู่อะเรารู้สึกยังไงกับมัน เอาใครตอบดี จะเป่ายิงฉุบกันไหมอะ แย่งกันเหลือเกิน
เดี๋ยว ยกให้พี่ดีมดีกว่ายกให้พี่ดีมครับ
อ่า
ให้เกียรติครับให้เกียรติ
ดีมต้องตอบแล้วล่ะค่ะ
โอเค ส่วนตัวด้วยความที่โชคดีที่ทำในส่วน area ของ Beyond Connectivity การทำสิ่งนี้มันเป็นโลกใหม่ มันเป็นสิ่งใหม่อะมัน always เจอ
อา
challenge เจออะไรที่เราไม่รู้เราไม่เข้าใจเรายังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเราต้องหยุดการยึดติดกับกรอบเดิมๆ ปัญหาเดิมๆที่เราเคยมี
อืม
หรือว่า limitation ที่เราคิดว่ามันมีมาตลอด แล้วก็ลองแบบถอยกลับมา แล้วก็ลองคิดใหม่ว่าเอ้ยลองหาทางปรับเปลี่ยนวิธีการหรือปรับเปลี่ยนมุมมองในการดำเนินธุรกิจหรือว่าในการผลักดันสิ่งนี้ต่อไปได้
อืม อันนี้เยี่ยมมากๆค่ะ เป็น Future Ready ที่อยากให้ชาว dtac ทุกคนมีนะคะ ก็ยังไงนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเบิร์ดแล้วก็น้องดรีมนะคะ ที่มาช่วย inspire ให้เราได้ฟังว่าความมี Future Ready dtac Spirit เนี่ยเป็นยังไง ก็ขอจบรายการ dtac Wow นะคะในเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ดู dtac Wow ค่ะ dtac
ดีแทค
Wow.